สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกข้อมูลผลบอลยูโรปาลีกรอบรองนัด สอง กันนะคะแมนยูไนเต็ดเจอกับแอธเลติกคลับค่ะ จากข้อมูลที่เรามีเนี่ย เออเกมนี้เดิมพันสูงมากจริง ๆ นะคะ
ครับผม
สูงมาก
คือสถานการณ์ก่อนเกมเนี่ยเขามองกันมาตั้งแต่ต้นปีเลยว่าเป็นแบบเข้าชิงที่บิลบาวหรือล้มเหลวเลยสำหรับแมนยูไนเต็ด
ใช่ค่ะ ความกดดันมหาศาลเลย หมายความว่าฤดูกาลนี้จะสำเร็จหรือไม่ก็อาจจะขึ้นอยู่กับถ้วยนี้ถ้วยเดียวเลย
ถูกต้องครับ แล้วแอตเลติกคลับก็ไม่ได้มาเล่น ๆ นะครับ เขามาสู้ทำให้เอ่อแนวรับยูไนเต็ดนี่ดูแบบประหม่าไปเลย
เห็นได้ชัดเลยนะคะ การยืนตำแหน่งการเคลื่อนที่ตอนไม่มีบอลนี่ดูติดติดขัดขัด
ครับ มันเหมือนเปิดช่องเปิดโอกาสให้ทีมเยือนเลยว่า เอ๊ะ พวกเขามีลุ้นนะ
แล้วความผิดพลาดก็มาจริง ๆ ค่ะ นาที สามสิบเอ็ด แม็กควายพลาดจ่ายบอลไม่ดี
ครับ โดนฉกไปเลย
แล้วก็เป็นมิเกลคาริกิซ่าที่เอ่อยิงไกลเข้าไปสวยมาก
ลูกนั้นคมจริง ๆ ครับ แล้วเสียงเชียร์ทีมเยือนนี่ดังมาก
ใช่ค่ะ ตอนพักครึ่งได้ยินเลย Sí se puede คือใช่เราทำได้ แม้สกอร์รวมจะตาม หนึ่งสาม นะ
บรรยากาศตอนนั้นมันมีความเชื่อมั่นจากฝั่งแอตเลติกจริง ๆ ครับ ว่าถ้ากดดันต่อสร้างความปั่นป่วนได้เนี่ยยูไนเต็ดอาจจะเป๋ได้เหมือนกัน
มีหวังว่าจะพลิกเข้ารอบชิงในบ้านตัวเองให้ได้ว่างั้นเถอะ
ประมาณนั้นเลยครับ
แต่พอครึ่งหลังเอ่อผ่านไปสักชั่วโมงหนึ่งรูเบนอมริมตัดสินใจเปลี่ยนตัวใหญ่เลย
ครับผม เปลี่ยน สาม คนรวด
เอาชอ เมาท์ อามัดลงมาแทนมาซาราอุย อุกาเต้ แล้วก็กานาโช
ครับ การเปลี่ยนตัวชุดนี้สำคัญมาก
มันส่งผลทันทีเลยไหมคะ
ชัดเจนเลยครับ ไม่ใช่แค่เรื่องความสดนะ คือมันเปลี่ยนวิธีการเล่นเลย เมาท์นี่ลงมาเพิ่ม dynamic แดนกลางที่อูกาเต้ไม่มี
อ๋อค่ะ
ชอก็เติมเกมรุกทางซ้ายได้น่ากลัวกว่าเดิม ส่วนอามัดนี่ใช้ความเร็ว ความคล่องตัว เล่นงานแบ็คเขาที่เริ่มล้า
แล้วได้ผลเร็วมาก สิบ นาทีเองมั้งคะ
ครับ สิบ นาทีพอดีเลย เลนี่โยโรลากบอลขึ้นมาเอง ดึงตัวประกบ แล้วจ่ายให้เมาท์
พลิกยิงเข้าไปเลย
ใช่ครับ หน้า Stretford End เลย
ประตูนี้นี่เหมือนปลดล็อกเลยนะคะ หลังจากนั้นแป๊บเดียวเอง
ครับ แปด นาทีบรูโน่ เฟอร์นันเดสเปิดฟรีคิก
คาเซมิโร่มง สองหนึ่ง พลิกนำเลย
ใช่ครับ รูปเกมเปลี่ยนเลย โมเมนตัมมาทางยูไนเต็ดหมด
แล้วพอนำทุกอย่างก็ดูเข้าทางไปหมดเลยนะคะ
ครับ นาที แปดสิบสอง อามาดโชอีกแล้ว
ลากเลื้อยสุดเส้นด้านขวาเลย
ครับ จี้เข้าไปแล้วเปิดเข้ากลาง บอลไปโดนเอ่อรัสมุสฮอยลุนเข้าไปเป็น สามหนึ่ง
แทบจะปิดเกมเลยค่ะลูกนั้น
เกือบแล้วครับ แต่ยังไม่พอ
ยังมีอีกลูกช่วงทดเจ็บ เมาส์ยิงไกลเกือบครึ่งสนาม
โอ้โห ลูกนั้นนี่คือความผิดพลาดของผู้รักษาประตูเขาด้วย เตะเคลียร์ไม่ดีเลย
แล้วเมาส์ฉวยโอกาสยิงด้วยซ้ายเข้าไปเลย โล่งๆ สี่หนึ่ง
เป็นการปิดเกมที่สมบูรณ์แบบครับ คือถึงแม้รูปเกมโดยรวมอาจจะยังดูติดๆขัดๆนะ มีช่วงที่ดูประหม่า
ใช่ค่ะ ดูสเปะสปะไปบ้าง
แต่การแก้เกมของอโมริมี่นี่ต้องชมเลยครับ ได้ผลจริง ๆ ตัวเขาเองก็ยอมรับนะว่า ทีมยังมีจุดอ่อน
อืม
เยอะขึ้นเยอะเลย
ตัวเปลี่ยนเกมที่ไว้ใจได้มันต่างกันจริง
แน่นอนครับ แล้วนอกจากสำรองพวกตัวจริงอย่างโยโรก็ดูแกร่งขึ้นเรื่อยๆนะครับ เกมรับนิ่งขึ้น
ๆ ค่ะ เห็นด้วย
คาเซเมโร่ก็เอาประสบการณ์มาช่วยประคองทีมได้เยอะ ส่วนเฟอร์นันเดสถึงเกมนี้อาจจะไม่ได้เด่นมาก แต่ก็ยังแอสซิสต์ได้
ก็ยังเป็นคนสำคัญอยู่ดี
ครับผม
มีคนมองว่าจังหวะเกมยูโรปาลีกที่อาจจะช้ากว่าพรีเมียร์ลีกนิดหน่อย มันช่วยทีมไหมคะ ช่วยให้มีเวลาปรับตัวหรือเล่นเข้าขากันมากขึ้น
เอ่อ ก็อาจจะมีส่วนนะครับ จังหวะที่ช้าลงนิดนึงอาจจะเอื้อให้ผู้เล่นอย่างคาเซมิโร่ได้ใช้การอ่านเกม หรือโยโรมีเวลาตัดสินใจมากขึ้น
อ๋อค่ะ
ซึ่งอาจจะเป็นเหตุผลหนึ่งที่ฟอร์มในยุโรปดูโอเคกว่า แต่ว่าพอไปเจอสเปอร์ในรอบชิงเนี่ย
อืม ทีมที่ pressing หนัก ๆ เร็ว
เรื่องความฟิตของเมาท์กับอามัดอยู่ ว่าจะเต็มร้อยสำหรับเกมใหญ่ขนาดนั้นหรือยัง
แต่สุดท้ายผลก็คือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชนะ สี่ต่อหนึ่ง สกอร์รวม เจ็ดต่อหนึ่ง เลย
ครับ ผ่านเข้ารอบชิงไปเจอท็อตแนมที่บิลบาววันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม
สถานการณ์มันดูคล้ายๆฤดูกาลที่แล้วเลยนะคะ ที่ต้องมาลุ้นแชมป์บอลถ้วยตัดสินฤดูกาล
ใช่เลยครับ ปีที่แล้วได้ เอฟ เอ คัพก็ได้มาเล่นยูโรปาลีกปีนี้ ตอนนี้ก็เหลือเกมเดียวที่บิลบาววัดกันไปเลย
ก็น่าคิดนะคะว่าทั้งๆที่ทีมก็ยอมรับว่ามีปัญหามีจุดอ่อน แต่ทำไมถึงเล่นในบอลถ้วยได้ดีจัง โดยเฉพาะในยุโรป
อืม
มันเป็นแค่เคมีบอลถ้วยหรือเปล่า ที่แบบมาช่วยกลบปัญหาไว้ หรือจริงๆแล้วทีมกำลังเรียนรู้วิธีเอาชนะในเกมสำคัญสำคัญได้
เป็นคำถามที่ดีครับ
แล้วขุมกำลังที่ตอนนี้ดูแข็งแกร่งขึ้น มีตัวหลักหายเจ็บกลับมา มันจะดีพอสำหรับเกมชิงกับสเปอร์สไหม อันนี้น่าจะต้องรอดูกันค่ะ
ครับ น่าติดตามมากครับสำหรับนัดชิงชนะเลิศ